ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องเจ้าตัวไมค์ยี่ห้อนี้นี่ Maono นะครับรุ่น PM461 Series ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าเจ้าตัวข้างในกล่องเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวตามผมมาชมกันเลยดีกว่านะครับไป เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้ที่อยู่ในมือของผมเนี่ยเป็นไมค์ตั้งโต๊ะนะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับชื่อรุ่นว่า maono นะครับนี่เห็นไหม maono PM461 Series รุ่นที่ผมซื้อนี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีสติกเกอร์ RGB อยู่นะครับซึ่งมันสามารถเปลี่ยนไฟตรงนี้ได้เห็นไหมครับเปลี่ยนไฟตรงนี้ได้นะฮะเชื่อมต่อด้วยสาย USB นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันว่า เราซื้อมาเนี่ยเขาแถมอะไรมาบ้างข้างในกล่องนะครับ ผมบอกก่อนว่าเจ้าตัว Maono ตัวนี้ผมได้มาในราคา 777 บาทถูกใช่ไหมครับพอดีไปเจอโค้ดส่วนลดแล้วก็ซื้อในช่วงของวันที่10 ตุลาเนี่ยแหละครับเนาะ ค่าขนส่งฟรี นะครับแล้วก็ใช้ระยะเวลาส่งเนี่ยประมาณ 3-4 วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะฮะ ข้างในกล่องนะครับนี่ เห็นไหมครับว่าเวลาเราเปิดฝากล่องขึ้นมาครับเพื่อนๆเห็นไหมว่าข้างในกล่องมันจะมีฟองน้ำนะฮะเห็นไหม ฟองน้ำอย่างหนาเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะมีนี่ อันแรกเลยนะครับ คู่มือนะครับเพื่อนๆเล่มเล็ก คู่มือเป็นภาษาอังกฤษ สังเกตดูนะครับเพื่อนๆคู่มือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นสีด้วย ผมเพิ่งเคยเห็น คู่มือที่มันเป็นสีแบบนี้นะครับปกติเวลา ไอ้ของจีนที่เขาทำออกมาคู่มือมันจะเป็นสีขาวดำครับแต่ว่า คู่มือของเจ้าตัว Maono ตัวนี้ครับเป็นสีเห็นไหม เนี่ยเป็นสี ลองเปิดอ่านดูแล้วก็ ไม่รู้ ไม่เข้าใจนะครับไม่ได้ลองดูไม่ได้ลองอ่านจริงจังดูนี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องนี้ก่อนครับว่าจะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ไอ้โฟมฟองน้ำตัวนี้ครับมันจะมีฝาปิดอยู่เห็นไหม เวลาเราดึงฝาฟองน้ำปิดออกอ่ะมันจะมีข้างในครับ นี่ <laughs> อันนี้คือ กันชื้นนะครับกันชื้นแล้วก็ จะมีสาย USB นะครับเห็นไหม สาย USB ตัวนี้ที่เราเอาไว้เสียบกับไมค์แล้วก็ต่อเข้าคอมนะครับแล้วก็ จะมีขาตั้ง เห็นไหมครับ ขาตั้งไมค์ตัวนี้เห็นไหม ขาตั้งไมค์ตัวนี้นี่เป็นเหล็กนะครับเพื่อนๆเป็นเหล็กแล้วก็หัวเป็นพลาสติก ยกดูแล้วหนักๆนะครับยกดูแล้วหนักๆดูแล้วเหมือนจะคุณภาพดี นะครับแล้วก็เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่ามันตรงนี้มันจะมีช่องเล็กๆอยู่ นี่เห็นไหมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ตัวที่เขาเอาไว้ต่อกับขาครับ ต่อกับขาไมโครโฟนแล้วก็เอาไมโครโฟนเนี่ยเสียบตรงนี้นะครับเขาแถมให้ด้วยนะ แล้วก็ นี่เลยครับที่ขาดไม่ได้เลย นี่เห็นไหม คือตัวใหม่เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เห็นไหมนี่ อันนี้คือ ไมค์เมาโน่เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้คือด้านหน้าสังเกตว่ามันจะมีตัวปรับ volume อยู่ตรงนี้นะครับปรับ gain ไมค์อยู่ แล้วก็อันนี้คือด้านหลังนะครับไอ้เจ้าไมค์ตัวนี้นะครับเท่าที่ผมศึกษามานะครับมันจะรับเสียงเฉพาะด้านหน้า เห็นไหมฮะ นี่ ด้านหน้าด้านหลังนี่สติ๊กเกอร์นะครับหมดแล้วนะครับในกล่องก็จะมีแค่นี้เดี๋ยวคลิป Review เต็มๆนะครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัว maono นะครับ PM461 Series เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิป Review ให้กับเพื่อนๆได้ชมอีกทีหนึ่งนะครับว่าการใช้งานจริงๆสำหรับงานที่ผมใช้ทุกวันนี้คือเป็นยูทูบเบอร์เนาะถ่ายคลิปลงช่อง YouTube แบบนี้มันเสียงมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะลองเอามาทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครนะครับถ้ามีคำถามหรือว่าแสดงความคิดเห็นเนี่ยเพื่อนๆสามารถ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ